แดนหน้าเพรสซิ่งดุดัน ฝันร้ายทีมใหญ่ จากทีมใกล้ตกชั้นวันนี้โผล่อยู่อันดับ สอง ของตาราง เอ เอฟ ซี bournemouth ขอนำเสนอบอลสวนกลับเร็ว แดนหน้าเพรสซิ่งสูงอย่างไม่เหน็ดเหนื่อย ผู้เล่นทุกตำแหน่งต้องสามารถสร้างโอกาสทำประตูได้ของอันโดนี อิลาโอลา แค่ได้ยินชื่อบรรดาทีมต่างๆต้องเหน็ดเหนื่อยคูณสอง อองตวนเซเมนโย ปีกความเร็วสูง ตัวต่อตัวเก็บเรียบ เอลลี่จูเนียร์โควิ กองหน้าดาวรุ่งตัวผลิตสกอร์ ไทเลอร์อดัมตัวคุมจังหวะ แข็งแกร่ง จ่ายบอลแม่น แย่งบอลดี และยังมีมาร์กอสเซเนซี่ อเล็กเจมิเนส จอร์จี้เปโตวิช อาเดียทูแฟร์ พวกเขาถูกหล่อหลอมในเตาวิตาลิตี้สเตเดียมจนเป็นหนึ่ง ทุกตำแหน่งลงตัวมาก พัฒนาต่อเนื่องทุกฤดูกาล ไล่เก็บทีมเล็กๆ ฟอเรสต์ ฟูแล่ม ไบรตัน กระทั่งสเปอร์ ฤดูกาลนี้แพ้ให้เพียงลิเวอร์พูลเท่านั้น ความมัน บอลสไตล์บ้าคลั่ง กล้าได้กล้าเสีย การทำประตูเท่านั้นคือผลลัพธ์ที่ต้องการ ยิ่งทำให้น่าติดตามมากขึ้น